ที่สามได้พูดถึงกรณีกองทัพไทยได้ขอให้กองทัพสหรัฐว้าหรือฐานทหารที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนออกนะคะเพราะว่าครบกำหนดวันนี้แล้วมีการระบุว่ายังอยู่ระหว่างการเจรจาของหน่วยงานที่สูงขึ้นไปแต่ว่าทางกองทัพภาคที่สามของไทยก็พร้อมจะรับทุกสถานการณ์ค่ะ พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามร่วมประชุมการเสริมทักษะและศักยภาพการปฏิบัติงานร่วมกับกองกำลังในสังกัดกองทัพภาคที่สามและกลุ่มงานยุทธศาสตร์ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลก แม่ทัพภาคที่สามนั้นระบุถึงกรณีที่จะครบกำหนด สามสิบ วันที่กองทัพไทยขอให้กองทัพสหรัฐว้าหรือฐานทหารตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน แปด แห่งออกภายใน สิบแปด ธันวาคมก็คือวันนี้ค่ะเรื่องดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการเจรจาของหน่วยที่สูงกว่ากองทัพภาคที่สามซึ่งกองทัพภาคที่สามเป็นฝ่ายปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาแบบรัฐต่อรัฐจะตกลงเขตแดนกันเรื่องนี้ได้อย่างไรแต่ทางกองทัพก็พร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ของเราพร้อมอยู่แล้วครับทหารของเราเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีการฝึกการอะไรตามวงรอบอยู่แล้วช่วงนี้เข้าสู่การฝึกตามวงรอบประจำปี นะไม่ว่าจะเป็นภาคกองร้อยภาคกองพันซึ่งซึ่งมันก็จะมีการ เคลื่อนย้ายกำลังทหารเข้าสนามฝึกอะไรต่างๆก็มีการยิงปืนมีอะไรเป็นธรรมดาตามวงรอบประจำปีอยู่แล้วครับ
ก่อนหน้านี้สื่อท้องถิ่นเมียนมาก็ระบุว่านายนีหยางโฆษกกองทัพสหรัฐว้ามีการเปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นว่าทางกองทัพสหรัฐว้าไม่ได้พบปะกับกองทัพไทยและไม่มีข้อบ่งชี้ว่าจะมีการถอนตัวออกจากพื้นที่ปัญหานี้มีที่มาที่ไปของทหารชาติพันธุ์ว้าที่ใช้ชีวิตและเลือดเนื้อแลกมาจากกองทัพเมืองไตของขุนสา ที่ผ่านมาประเทศไทยมักจะพูดถึงเรื่องนี้แต่ก็ไม่มีกฎระเบียบที่เป็นทางการระหว่างสองประเทศ แม้ว่าจะมีความตึงเครียดสำหรับพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่กระทบกับการค้าชายแดนขณะเดียวกันสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตามแนวชายแดนก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่เดินทางไปกันอย่างคึกคัก นายพานุเดชชัยสกุลนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่สอบถามเหมือนกันค่ะถึงกรณีกลุ่มว้าแดงในพื้นที่ชายแดนเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยและผลกระทบก็มีคำชี้แจงออกไปว่าแนวชายแดนห่างไกลจากแหล่งท่องเที่ยวและในพื้นที่ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารที่คอยดูแลอยู่เชื่อว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
คุณผู้ชมเส้น